สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับสวัสดี FC พี่จ่าทุกท่านนะครับ เช้านี้ครับแดดออกแล้วครับพี่น้องครับพี่จ่าปทุมราชนะครับพาพี่พาน้องนะครับมาเบิ่งงัวแม่ลูกงามๆเลยพี่น้องอยู่คอกงัวพ่อน้อยครับสวัสดีครับพ่อน้อยครับ
สวัสดีครับ
มื้อนี้ครับอยู่บ้านนาถาวรครับตำบลนาประแซงอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญครับพ่อน้อยสิแบ่งปันงัวแม่ลูกงามๆให้พี่น้องหนึ่งโคมเนาะพ่อเนาะ
หนึ่งโคม
นะครับหนึ่งโคมงามๆเลยพี่น้องนี่ครับลูกเพิ่นอยู่ด้านหน้า
ลูกแม่
ใหญ่ซัมแม่แหละครับ แม่เพิ่นก็ใหญ่ๆเลยพี่น้องตัวใหญ่ๆเด้อครับเด้อเดี๋ยวเบิ่งรายละเอียดงัวครับเพิ่นจับไปเพิ่นสิไปกินหญ้า เพิ่นเกี่ยวหญ้ามาเพิ่นได้กินอยู่ <laughs> โคมนี่ครับเป็นงัวแม่ลูกลูกแม่ครับพี่น้องลูกวัย8
เพื่อได้กินยา
เดือนนะพ่อเนาะ
ลูก8 เดือน
พ่อน้อยเปิดจักบาทก็พ่อ
65,000
65,000ต่อรองกันได้นะพ่อเนาะ
ต่อรองได้ส่งฟรี100
6
โลคือเก่า
ส่งฟรี100 โล 65,000ครับพี่น้อง แม่สมแล้วแม่นบ่ครับ
แม่สมแล้ว
ได้จักมือแล้วพ่อ
ห้อย15 16 มื้อเลยล่ะ
15 16 มือ นะครับแม่สมเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ 65,000ต่อรองในลูกงามแห้งนะครับลูกงามแห้ง ลูกไว้8 เดือนนะพ่อเนาะ
8 เดือน
แม่สูงได้พ่อ
143
143ลูก135ขึ้นเนาะ
แม่น
นี่ครับเพจดำทั้งแม่ทั้งลูกครับพ่วงหางดำทั้งแม่ทั้งลูก โคมนี่ครับ 65,000ต่อรองกันได้ครับล่มอาจจะเขาไม่เด้อพี่น้อง หัวล่มออกแล้วนะครับ นี่พี่น้องลูกเพิ่นไว้8 เดือนเขาเจ้านายสมหลอดมาตอนนี้ งามเนี่ยค่าทกค่าถอนประกันให้จักมือพ่อ
กัน15 มื้อ
ส่งฟรีกับ100 โลเนาะ
ส่งฟรี100 โล
นะครับพอ
ขางพุดขางจมส่งขึ้นไป
นี่ สุกดูกสุดดูกจมประกันให้
ประกันให้
นะครับส่งสุดส่งจมแล้วครับพี่น้อง เอางามแดงๆพี่น้องผู้ใดมักแดงๆนะครับ เล็บก็เท่าปกติดีนะครับแม่เพิ่นคลิปหูดำจมูกดำนะครับงัวลูกแหลกเนาะพ่อเนาะ
หัวลูกแรก
ลูกเพิ่นก็คลิปหูดำจมูกดำเพื่อกันนะครับพ่อน้อยเพิ่นจับให้ เอิกเผาใหญ่หนังหนาดีนะครับ สูง143แม่เพิ่น นะครับไป545พอพี่น้อง เบิ่งฟังนี่ครับ 65,000เด้อพี่น้องเด้อต่อรองได้ครับโทรมาต่อครับพ่อน้อยเอา อยู่บ้านนาถาวรครับหมื่นเศร้านี่ นี่ครับตาหลังแม่เพิ่น โอ้ยมันกว้างดีนะ ลูกเพิ่นก็อ้วนดีนะครับ แม่ลูกลูกแม่ครับพี่น้อง แม่เพิ่นก็สมที่เขาหลอบเนาะ นะครับพี่น้องเอา
เอารอบแล้ว
65,000ต่อรองได้นะครับ นี่แม่เพิ่น ส่งฟรีกับ100 โล100ก็โลพ่อกับไปคือเก่านี่แม่ลูกเพิ่น
ไปคือเก่า
ลูกเพิ่นก็ที่เคยเป็นลำปีสกินนะพี่น้องนี่ครับ แต่ก็เศร้าแล้ว สิกินยาบ่ลูก เอา65,000ต่อรองได้ครับพี่น้องใหญ่ๆแดงๆสี่นะครับลูกตัวแม่ไปนะครับส่งฟรี100 โลนะครับการเน้นโทษเด้อพี่น้องนะครับพอหน่อยเพิ่นบ่เล่นไล่เล่นเฟซนะพอเนาะ
บ่ได้เล่นไลน์เล่นเฟซแล้ว
เน้นโทรเอานะครับอยู่แถวหลังอำเภอนะครับบ้านนาหวะจะไปกินหญ้ากับหมูบ่
กินเนี่ย
หมูในขอกพี่น้อง ทายก็ยังไปลูกได้กินแท้มื้อนี่
อืม
กินเก่งบ่พอ
กินเก่ง
กินเก่ง เอาใหญ่ๆพี่น้องนะๆสิครับแดงๆแม่ลูกลูกแม่65,000ครับสนใจโทรมาหาพ่อน้อยได้นะครับ ส่งฟรีกับ100 โลนะครับลูกแรกครับเพิ่นท้องกับตัวนี้2ในท้องครับแม่เพิ่นก็สมมาเรียบร้อยแล้วสมโตนะพ่อเนาะ
สมโต
สมโตแล้วลูกเพิ่นงามแฮง ที่ซ้ำแม่นะครับพี่น้อง แดงงามแข้งขาใหญ่ดี ซ้ำมีเดียดครับเอาหลายๆพี่น้อง นี่สดดีครับแม่เพิ่น น้ำลางครับนุ่มสีเต่านะครับเด้อเล็บกระเท่าปกติดี นะครับเตรียมโตงามอะไรไงแม่เพิ่น เอาห่อนละพอหน่อยก็บ่ใส่หมวกละบัดเลย
อืมบ่ได้ใส่ <laughs>
<laughs> เดี๋ยวกลับมาเมื่อกี้มาเห็นเป็นกินเข่าอยู่
อืม
สนใจโทรมาหาพ่อหน่อยครับเอาสำหรับคลิปนี้ครับพี่จ้าปทุมราชครับให้ไปกินยาก่อนขอจบคลิปเพียงนี้ครับสวัสดีครับพ่อครับ
สวัสดีครับ